สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับท่านสู่รายการเจ้าแห่งการ Review นะครับ ก็ช่วงนี้คือผมไม่ค่อยได้ รีวิวของสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเข้ามานะครับ แล้วก็ หลังจากคราวที่แล้วคือเรารีวิวไอ้นี่ตัวก๊อตมาไปนะครับ ก็ได้บอกแล้วว่า คือภาค Endgame อะ Avenger มันจบแล้วไงนะครับ มันก็ไม่ค่อยมี Hot Toys ตัวไหนที่แบบ ที่ค่อนข้างเป็นกระแสแล้วนะครับ หลังจากที่ Endgame มันจบไป แต่มันก็พอมีนะครับ อย่างไอ้ Star Wars ที่เป็นซีรีส์อยู่ตอนนี้ก็คือMandalorian นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกผมก็ดูอยู่นะครับ แต่ว่าคือก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Hot Toys ก็มีเคยเก็บ แต่คือขายไปแล้วนะครับ แต่ว่ารอที่เป็นตัวไอ้โบบาเฟตอยู่นะครับ ที่เป็นนั่งบนบัลลังก์นะครับ หลังจากนั้นก็เลยแบบตัดสินใจว่าอาจจะแบบกลับมาเล่นพวกไอ้หุ่นเหล็กนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หุ่นเหล็กนี่มันก็จะเป็นพวกอะไรอะ SOC นะครับ ย่อมาจาก Soul of Chogokin ก็คือมันไอ้บริษัทแบนไดเนี่ยมันเอาพวกหุ่นในตำนานการ์ตูนเก่าๆนะครับ มาทำใหม่ ซึ่งในสมัยก่อนอ่ะมันมีแบบผลิตออกมานะครับ แต่มันก็เป็นแบบหุ่นแบบดูคลาสสิกอะนะครับ แต่คืออันนี้คือเขาเอามาทำใหม่ ให้มันดูดีขึ้นนะครับ มีส่วนผสมของเหล็กแล้วก็พลาสติกนะครับด้วยกัน แล้วก่อนหน้านี้คือมีทำออกมาเกือบทุกตัวเลยนะครับ ผมก็เคยเก็บประมาณเกือบ10ตัวได้มั้งนะครับ แล้วก็มีการทำรีออกมาอีกนะครับ ประมาณปีที่แล้วมีรีออกมา ผมก็ไม่ค่อยได้ตามแล้วพวก SOC เนี่ยนะครับ ก็มีรีออกมา เท่าที่ดูก็มีพวกไทเลอร์ G7 มีก็อตมาก็รีนะครับ มี Combattler V Voltes V ไอ้ Combattler V เนี่ย Combattler V กับ Voltes V Voltes 5 เรียกว่า Voltes 5 คือไซส์เนี่ย คือไซส์ธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นไซส์พิเศษเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นมาอีก นะครับ เหมือนผมเคยรีวิวไอ้ตัว Combattler V ไปแล้วมั้งผมก็จำไม่ค่อยได้ นะครับ แล้วราคาก็จะอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท นะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ปกติก็ หมื่นนิดๆหรือไม่ถึงหมื่น ถ้าเป็นมือสองก็ไม่ถึงหมื่น นะครับ อย่างไอ้ตัวเนี้ย Ideon เนี่ย นะฮะไม่ถึงหมื่น นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับ คือ Ideon เป็น มาจากการ์ตูนแนวแบบสงครามอวกาศ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้ นะครับ ไม่ค่อยรู้จัก เท่าที่รู้จักก็จะมี เท่าที่เคยดูตอนเด็กๆนะ ก็จะมี Combattler V ที่เคยดู Voltes 5 นะฮะสองเรื่อง นอกนั้นไม่ค่อยดูหรอก ไม่ค่อยไม่ อาจจะเห็นผ่านตาบ้าง อย่างก๊อตมาเนี่ยเห็นผ่านตาแวบๆนะฮะแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ คือบางเรื่องเห็นผ่านตาแต่ไม่ได้ดู แบบตอนเด็กๆเนาะมันก็จำไม่ค่อยได้หรอก นะฮะเอาเท่าที่จำได้แล้วกัน นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวตัวนี้นะครับคราวที่แล้วเรารีวิวก๊อตมาไปแล้วนะแล้วก๊อตมานี่ก็เป็น มีรีเมคออกมาด้วยนะฮะซึ่ง จริงๆผมก็ตอนแรกผมจะเก็บตัวรีเมคแหละ แต่ว่า มีเพื่อนเขาบอกว่าตัวรีเมคเนี่ย ขามันชอบหัก นะครับ ที่อยากเก็บรีเมคเพราะว่าสีมันสวยกว่า ไม่รู้ แต่ผมบอกแต่เพื่อนเขาบอกว่าเออขามันชอบหักก็เลยไม่ได้เก็บตัวเก่า นะฮะที่เคยรีวิวไป episode ที่แล้ว นะครับตอนนี้ก็อยู่ในตู้ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มาจาก ชื่อมันชื่อ Ideon อ่ะผมไม่อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆ ประวัติไม่รู้เลยนะฮะต้องขออภัย นะครับ แต่เท่าที่รู้ก็คือ เป็นหุ่นยนต์ในแบบเกี่ยวกับสงครามอวกาศ นะครับ คล้ายๆมาคอสอะประมาณนั้น นะฮะ เอาพูดถึงเรื่องการ์ตูนก่อน คือมันก็จะเป็นหุ่นยนต์สาม เรียกว่าอะไร มีเป็นยานสามส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีคนขับ รู้สึกจะมีคนขับสามคนมั้งผมไม่แน่ใจ นะฮะ มีส่วน มันจะคล้ายๆไอ้พวกคอมพิวเตอร์วีอันนั้นยานห้าลำอันนี้ยานสามลำ นะครับ มีส่วน ไหล่กับส่วนท้องกับส่วนขา นะฮะ ถ้าพูดถึงตัวของเล่นเนี่ย วัสดุหลักๆก็จะเป็นเหล็ก นะครับผสมกับพลาสติกนิดหน่อย นะฮะ ข้อเสียก็คือส่วนนี้ มันจะยืนไม่ค่อยอยู่เพราะว่ามันเป็นพลาสติกแต่อันนี้เป็นเหล็ก นะครับ คือข้างบนนะโอเค แต่เสียตรงนี้อันนี้เป็นพลาสติก มันจะยืนแบบยืนไม่ค่อยคงที่ แล้วอ่อนมากคือถ้าเก็บไปนานๆนะคือพลาสติกแบบอ่อนเลย นะครับ คือมันจะกรอบง่ายมาก จริงๆไม่ควรทำเป็นพลาสติกเลยนะฮะผมว่าถ้าตรงเนี้ย ถ้าทำเป็นเหล็กไปได้ก็จะดีกว่า นะครับ หรือว่าทำตรงนี้เป็นเหล็กแล้วตรงนี้เป็นพลาสติกอะไรก็ว่าไปแต่เนี้ย มันเหมือนมันแบบ น้ำหนักมันไม่ค่อยดี นะฮะแต่ข้างบนเนี่ยโอเค เนี่ยแขนเขินอะไรเงี้ยนะครับโอเคอยู่ วิธีการประกอบก็ไม่ยาก นะครับผมเอาออกมาจากกล่องคือก็เสียบเข้าไปได้เลย นะฮะ ไอ อีเดียนี่คือ สามารถแยกร่างเป็น ยานสามลำได้ นะครับ แต่ผมจะไม่ เดี๋ยวไว้ข้างๆก่อน คือขนาดยืนเนี่ยมันจะชอบล้มด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไอ้ยานผมจะให้ดูรูปที่กล่องนะครับ เนี่ยก็จะเป็นยานอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นยานแบบ สำหรับพื้นดินอันนี้ก็จะเป็นยานสำหรับบินในท้องฟ้านะครับสองแบบ นะฮะ อาวุธมันก็มีแค่ปืน ใหญ่แล้วก็สามารถยิงเลเซอร์จากมือได้ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรแบบว่า คล้ายๆแบบยิงจรวด missile ไปที่ศัตรูมั้ง นะครับ ไอตัวนี้ไม่ค่อยมีอาวุธอะไรเลย นะฮะอันนี้กล่องข้างหลังอันนี้กล่องข้างหน้า ไอตัวเนี้ย ออกมาหลายปีแล้วนะครับประมาณ10 กว่าปี20 กว่าปีแล้วมั้ง นะครับ ดูได้จากสีกล่องอ่ะคือแบบมันซีดแล้วอ่ะ นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมีอะไร โฟมข้างบน โฟมข้างบนก็จะมี มีปืน นี้ต้องตั้งกับขาตั้งนะครับ โคตรลำบากเลย คือเหมือน ในอวกาศอะคือดูในการ์ตูนนะครับ ก็คือแบบ เหมือนจะจับไอ้หุ่นยนต์เนี้ยจะจับปืน แบบอย่างเงี้ยเนี่ยจะจับปืนอย่างเงี้ย จะจับปืนอย่างเงี้ยแล้วก็ยิง นะครับ แล้วมันยืนในอวกาศได้หุ่นยนต์อะไรว่ายืนในอวกาศได้ มีปืนมีอันนี้มีเป็นฐาน นะครับอันนี้ก็ฐาน อันนี้ไม่รู้คืออะไร นะฮะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน นะครับเป็นชิ้นส่วน คือตัวนี้คือ ออกมาจากกล่องปุ๊บอะก็คือประกอบแล้วก็โชว์ได้เลยไม่อะไรมากมาย ไอ้ฐานพลาสติกข้างล่างก็จะมีอะไรล่ะ มีเหมือนเป็นมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นฐานที่เอาไว้ติดกับปืน นะครับ อันนี้เป็นฐานติดกับปืนนี่เป็นเสาติดกับปืน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกยานอวกาศ นะอันนี้พวกที่เป็นหุ่นยนต์ศัตรูเล็กๆเนี่ย นะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น part เสริมเอาไว้ติดตรงหน้าท้องเวลาประกอบไอ้ปืนคือมันจะมีสาย เนี่ยใช่ป่าวะ มันจะมีสายหนึ่งที่เชื่อม น่าจะเป็นอันนี้มั้งสองอันเนี้ย ที่ต่อจากตัวปืนเข้าไปที่ตัวหุ่น นะครับ ต้องเปลี่ยนเกาะตรงหน้าอก เกาะตรงเนี้ย ตรงท้องเนี่ยนะครับเปลี่ยนเกาะตรงนี้แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ นะฮะ แล้วก็มีมือมาแค่นั้นเอง นะครับ มีมือมาให้ เนี่ยแค่นี้ ไม่มีอะไรเลย นะครับ part บางอันผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรเหมือนกัน นะครับเอาเท่าที่รู้ ไอ้พวกเนี้ยก็ไม่ได้แกะออกมาเล่นหมดหรอก เพราะว่า มันชิ้นเล็กไงกลัวหายนะครับผมก็เอาไว้ในนี้แหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลย ประวัติผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าที่รู้ก็คือเป็น หุ่นยนต์ที่ ต่อสู้ในสงครามอวกาศ นะครับ เหมือนแบบ ชน ผมฟังคลิปหนึ่งเหมือนก็บอกว่า เป็นชนเผ่า เป็นโลก มนุษย์โลกสู้กับอีกชนเผ่าหนึ่งหรืออะไรสักอย่างเนี่ย นะครับ ประมาณนั้น คือในเนื้อเรื่องของหุ่นเหล็กแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะมี story ของมัน บางเรื่องผมก็รู้บางเรื่องผมก็ไม่รู้นะครับ อย่างไอ้พวกมาซินก้าแซดเนี่ย มาซินก้าแซดเนี่ยรู้เพราะว่าเคยดู นะครับ คอมพิวเตอร์วีกับโฟเทส5เนี่ยก็พอรู้ นะครับเพราะว่าเคยดูเหมือนกัน บางเรื่องไม่รู้เลยนะฮะอย่างอีเดียนเงี้ย แล้วดูหน้าตามันเหมือนไม่ใช่หุ่นรบ <laughs> จริง มันเหมือนแบบมันเหมือนแบบหุ่นยนต์มนุษย์ต่างดาวอะนะครับไม่เหมาะกับการสู้รบเลย นะฮะ คือโดยรวมอ่ะ ก็โอเคนะเสียตรงนี้นิดเดียวคือขามันอ่อน นะเพราะมันเป็นพลาสติก นะฮะ แล้วก็เวลาจะประกอบ เวลาจะถอดหรือเวลาจะประกอบเข้าด้วยกันก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยพลาสติกคือบางส่วนมันเป็นพลาสติกใช่ไหม คือพลาสติกมันก็เสื่อมแล้วเอ้ยมันก็เสื่อมแล้วอ่ะคือข้อต่อบางข้อต่ออ่ะ จอยบางอันอ่ะมันก็เสื่อมแล้วอ่ะ ไอ้พลาสติกพวกนี้ยิ่งนานไปยิ่งแบบยิ่งเสื่อมง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้ มันก็จะมีโอกาสหักได้อย่างที่ผมเคยเจอก็ น่าจะเป็น ไอ้ตรงส่วนไหล่เนี่ยนะฮะที่เคยเจอแบบ เคยมีคนขายแล้วเขาบอกว่ามันหัก หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย มี part ที่แบบหักง่ายหลายหลาย part นะครับ ตัวเนี้ยต้อง เป็นแบบ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ คนไม่ค่อยเล่น นะครับ ยืนก็แทบจะไม่อยู่ ก็ ประมาณนี้ ผมมีฮอตทอยมาใหม่2ตัวนะครับเป็นสไปเดอร์แมน เป็นสไปเดอร์แมนที่ชุดจากภาคแรกแต่ว่าเหมือนเป็นมาจากเกมในเกม อันนี้ผมไม่แน่ใจ นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวละครจากเรื่อง Pennywise ซึ่งเป็นตัวละคร จากหนังภาพยนตร์แนวสยองขวัญนะครับก็ได้เพิ่งได้มา แล้วก็รอทำคลิปตอนว่างๆแล้วกัน นะครับเพลินช่วงนี้ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในห้องที่หลานผมเคยมัน ที่หลานผมนอนคือตอนช่วงนี้เขาไม่อยู่ ก็พอทำคลิปได้อยู่นะครับแต่ก่อนหน้านี้ไม่มีเวลา นะฮะ ก็โอเค รอ แล้วที่ตัวมีฮอตทอยที่ต้องรอก็คือMark 85 Mark 85 ตัวเวอร์ชัน Damage นะครับแล้วก็Boba Fett ที่เป็นใน ซีรีส์ Mandalorian ก็ยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ นะครับ คือล็อตไทยเนี่ยยังไม่เข้า แต่ถ้าเป็นล็อตแบบ VIP เนี่ยน่าจะเข้าแล้วเข้านานแล้วสักพักแล้ว นะครับราคาว่าแรงอยู่ถ้าล็อต VIP นะ ฮะ ก็โอเควันนี้ก็ ขอบคุณครับที่เข้ามาดูกันนะฮะ แล้วก็ รบกวน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต่อไปในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ